สวัสดีค่ะ Tai Chi Secret วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกไทเก๊กในน้ำกันค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะกรุงเทพนะคะร้อนมาก ขนาดฝนตกแทบทุกวันนะคะ ก็ยังคงความร้อนเสมอต้นเสมอปลาย <laughs> รำมวยกันนี่โอ้โหเหงื่อโซกนะคะ เสื้อเปียกอย่างกับไปแช่น้ำมานะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเผยเคล็ดลับนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ ตอนเริ่มรำมวยไท้เก๊กใหม่ๆเนี่ยนะคะ
ที่
รำไปแล้วก็งงไปนะคะ เอ๊ะเคลื่อนไหวตัวอย่างนี้มันถูกไหม เอ๊ะที่อาจารย์สอนแบบนี้มันใช่ไหม หรือเราจะต้องรู้สึกยังไงนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยประสาทสัมผัสของเราเนี่ยยังคงแบบ มันยังไม่เคยใช้อะนะ มันจะงงๆ ร่างกายเราก็งง มาฝึกในสิ่งที่ไม่เคยทำเลยนะคะ ย้อนไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน เวลารำมวยอ่ะ ศิษย์พี่อ่ะมักจะมาบอกว่า ต้องทำให้รู้สึกเหมือนมันมีแรงดันเราแรงดันเรา เราก็จะนึกอยู่ตั้งนานว่ามันจะรู้สึกยังไงนะคะ แต่พอได้ลองมันลงน้ำปั๊บเนี่ยโอ้โหมันเหมือนมีคนมาผลักเรารอบตัวเลยอะค่ะพูดง่ายๆ พอมันมีคนมาส่งแรงให้เราอะ เราก็จะ เหมือนเราจะเจอแรงนั้นแล้วเราก็จะพยายามดูดมันลงไปใต้เท้าให้ได้อะนะคะ ประโยชน์ของการฝึกไท้เก๊กในน้ำนะคะ ก็คือจะทำให้ 1เราเนี่ยจะมีสมาธิมากขึ้น เราจะนิ่งมากขึ้น เพราะว่าในขณะที่เราฝึกเนี่ย น้ำเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันดูนิ่งนะ แต่จริงๆมันกระเพื่อมตลอดนะ เราจะต้องมีสมาธิ มีสติที่จะบังคับร่างกายเนี่ย ให้ถ่วงจม ให้นิ่งให้ได้นะคะ 2นะคะ ตอนที่เรารำมวยในน้ำเนี่ย พอเราดิ่งตัวลงไปอ่ะ มันจะเหมือนมีแรงมาดันเรามาผลักเรารอบตัวเลย สมมุติ อย่างตอนนี้โอยืนเนี่ยนะสมมติตอนนี้โอยืนน้ำก็จะดันตรงขารอบขาใช่ไหมแต่เดี๋ยวถ้าลงไปลึกประมาณอกนะ มันก็จะดันอยู่รอบตัวเลย แล้วพอมันดันเราอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกถึงแรง อ๋อ มันมีแรงส่งมาแบบนี้ ทำให้เราต้องปรับตัว ปรับใจเราแบบไหนให้มันถูกต้องตรงตามหลักการที่อาจารย์สอนนะคะ อ่ะ พูดไปอาจจะงง มาดูเลยดีกว่าว่าเรา จะต้องฝึกกันยังไงนะคะ พอเราลงมาในน้ำเนี่ยนะคะ บอกว่าแค่ยืนเฉยๆอย่างเงี้ย น้ำมันก็ช่วยพยุงเราจะลอยให้ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเพื่อนๆลงสระว่ายน้ำบ่อยๆก็น่าจะจำความรู้สึกนี้ได้นะคะ ขั้นต้นเลย เราลองมายืนจั้นจวงในน้ำกันดูดีกว่าค่ะ มันเย็นสบายแล้วมันก็เป็นการเช็คด้วยนะคะว่าเราได้ถ่วงจมได้ผ่อนลงไปจริงไหมนะคะ จำได้ไหมคลิปที่โอเคยพูดเรื่องจั้นจวง คลิปนี้เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ ย้อนกลับไปดูได้นะ ไม่รู้ EP ที่เท่าไหร่แล้ว ทำยังไงเราก็ ม้วนก้นกบนะ ดันท้องน้อย เก็บคาง ผ่อนไหล่ผ่อนหลังนะคะ สังเกตดูน้ำเนี่ยมันจะพยายามแบบ ดันมือดันแขนเราขึ้นมา เป็นวงกลมพอดีเลยเนาะ ดีจริงๆไม่ต้องออกแรง สิ่งที่เราฝึกในขณะที่ เรายืนอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ให้สังเกตดูว่าเราเนี่ย ไม่ได้ออกแรงจริงๆนะ เราทิ้งเนี่ยโอทิ้งแขนเลยนะ เนี่ยโอไม่ได้หิ้วไว้นะ โอทิ้งแขน ทิ้งเนี่ยแล้วมันก็ ถูกน้ำเนี่ยพยุงขึ้นมาให้มันลอยขึ้นมาอยู่ในรูปลักษณ์นี้ เราก็จับความรู้สึกนี้นะคะ จับความรู้สึกนี้ เราจะรู้สึกว่า หลังเราตรง หัวเราแขวนนะคะ ช่วง แขนเราเนี่ยวงแขนเราเนี่ยเป็นคันธนูเนี่ยนะคะ มันก็จะโค้งกลมนะ เชื่อมกับแผ่นหลังของเรานะคะ ตั้งนิ้วโป้งขึ้นนะ เรายืนจั้นจวงในน้ำ แล้วเราก็พยายามถ่วงตัวจมลงนะ พยายามถ่วงเห็นไหมเห็นไหมโอ้พยายามถ่วงตัวจมลง แต่จมมากไม่ได้พอดีติดไมค์อยู่นะคะ เดี๋ยวไมค์เปียกน้ำ เอาเป็นว่าโอ้ก็พยายามให้น้ำเนี่ยอยู่ระดับอกละกัน แล้วก็เวลาเรายืนปั๊บแล้วเรานั่งคว้าเนี่ย ตัวมันก็จะถ่วงจมลงไปในน้ำ อยู่ประมาณนี้กำลังดีเลยนะคะ เราก็จะได้ความรู้สึก อ๋อ มันมีแรงผลักเรารอบตัวเลย นะคะ แล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ผ่อนจมจริงอ่ะ เราจะถูกน้ำซัดเอียงไปเลยนะ นี่ในสระว่ายน้ำยังดีนะคะ ถ้าเป็นในทะเลที่คลื่นแรงๆก็จะอีกความรู้สึกหนึ่งเนาะ มาดูด้านข้าง มาดูด้านข้าง นะ ปรับเท้าเป็นเลขหนึ่งนะ อย่าลืม ใครลืมไปดู EP ที่โอเคยสอนแล้วนะคะม้วนก้นกบ เห็นไหมม้วนก้นกบ ท้องน้อย ดันเก็บเข้าไปนะคะ ดันคางเก็บไปให้สันคอตรงนะ เห็นไหมผ่อนหลังผ่อนไหล่ แล้วเราก็นั่งคั่วนะ นั่งคั่วพยายามนั่ง นั่งได้ไหม นั่ง นั่งไปถ่วงจม พอนั่งปุ๊บน้ำมันก็จะอยู่ประมาณระดับอกพอดีนะคะ วงแขนโค้งกลม โค้งกลม ตั้งนิ้วโป้งไว้นะคะ ทิ้งตัวถ่วงลงไป ต่อให้น้ำมันมีแรงดันเรากระเพื่อมเราแค่ไหนนะคะ เราก็จะไม่รู้สึกเลย เราจะรู้สึกเบาสบายนะคะ จับความรู้สึกอันนี้ไว้นะคะ เวลาเราไปฝึกไท้เก๊กบนบกที่ไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยเราก็จะได้ความรู้สึกอันนี้แหละ แล้วเท้าเราก็จะแน่นขึ้นนะคะเราจะผ่อนได้จมได้มากขึ้นนะคะ แบบนี้ เพื่อนๆลองไปฝึกไท้เก๊กในน้ำกันดูนะคะอย่างที่โอแนะนำไปวันนี้นะคะ เริ่มการฝึกโดยการลองยืนจั้นจวงในน้ำก่อนก็ได้นะคะจะได้จับความรู้สึกที่โอว่าได้นะคะแล้วมันก็จะช่วยทำให้ความเข้าใจไท้เก๊กของเพื่อนๆเนี่ยพัฒนามากขึ้นนะคะลองมายืนจั้นจวงในน้ำดูค่ะโอ้โหเย็นสบายยืนเสร็จแล้วเราก็ว่ายน้ำได้เลยนะคะนอนว่ายน้ำสบายใจเฉิบเลย <laughs> ร้อนๆแบบนี้ลงน้ำนี่ดีมากนะคะอ๋อไม่ต้องกลัวเรื่องโควิดนะคะเช็คมาแล้วเขาบอกสระว่ายน้ำเนี่ยเขามีการฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนหรือ UV ฉะนั้นเนี่ยในน้ำเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยที่จะไม่ปลอดภัยก็คือตรงขอบสระ ที่จะไปเกาะแล้วคุยกันหรือว่า จุดบริเวณที่จะต้องใช้ร่วมกับคนอื่นฝักบัวห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยต่างหากนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้จับอะไรไม่ได้ไปเกาะขอบสระคุยกับใครอยู่คนเดียวแบบนี้นะก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะอ่ะ วันนี้ขอลาไปแล้วยังไงโอฝากเพื่อนๆนะคะช่วยกันกด subscribe ช่อง taichidiva ให้โอด้วยนะคะฝากไลค์ฝากแชร์ให้เพื่อนๆเต็มที่เลยค่ะ <laughs> วันนี้โอลาไปแล้วนะคะเสาร์หน้ามาเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ